มาแล้วค่ะทุกคนก็มาแล้วนะคะ กราบสวัสดีนะ วันพ่อแม่พี่น้องผู้ชมชาวน่ารักทุกคนของที่ก็ ต้อนรับเข้าสู่ช่องของจ้าจ๋า7047 Channel กับพี่จ๋าเหมือนเดิมอีกเช่นเคยด้วยนะคะ วันนี้พี่ก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมอีกเช่นเคยนั่นเองนะคะทุกคนยูฮูและ map ที่จะมาเล่นในวันนี้นะคะ ก็มีชื่อว่า Squid Game Tower นะคะนั่นก็คือหอคอย Squid Game Tower เหมือนเดิมนั่นเองนะคะทุกคนยูฮูเห็นโกโกวาไหมเนี่ยค่ะ มองตามด้วยนะคะทุกคนก็เดี๋ยวมาดูปฏิกิริยาเกมกันนะคะ ว่าจะสนุกจะโหดจะมันมากแค่ไหนเดี๋ยวมาเริ่มเล่นแล้วก็มาเริ่มรับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะน้องๆแชททุกคน นี่นะคะคือคุณโกโกวามาจากหนังเกาหลีเลยนะคะ ลูกน้องโกโกวานะคะ ใส่เหมือนสูท Squid Game เหมือนในหนังมากเลยนะคะ และก็ตรงนี้นะคะคือเจ้าของที่เขาสร้างมาให้เราเล่นนะคะ ก็เห็นว่า น้องๆทุกคนชอบ Squid Game กันมากใช่ไหมก็เลยพี่ก็เลยมาเล่นให้ดูกันนะคะ ใครกดเข้ามาดูกันแล้วมาเป็นกำลังใจกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มาเป็นกำลังใจให้ช่องของพี่ด้วยนะคะ รู้สึกกล้าช้าและรำคาญกลับไปที่ตั้งค่า และใช้ฟีเจอร์อย่างระมัดระวังโอเค มาดูสูตรนี้ก่อนเลยนะคะ อยากรู้ว่าจะปีนไปได้ยังไง ปีนไม่ได้ด้วยนะคะ อยากลองกระโดดตรงนี้ อันนี้คือเจ้าของที่เขาสร้างเกมนะคะ ต้องขอบคุณด้วยนะคะ คือก็เลยลองเข้ามาเล่นดู ไปตรงนี้นะคะ ไป เริ่ม Squid Game Tower หอคอยแห่งนี้กันเลยค่ะทุกคน ไปกัน เป็นกุ้งนะคะ ผู้เล่นที่เหลือเงินรางวัล22 ไป วงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม step แรกเลยนะคะแชท ด่านนี้จะมีดำ แดง เขียว มิ้นท์ขาวนะคะ ตาม step เลยค่ะ สามเหลี่ยม เอ้า ตัวติดนะคะ ไปทางนี้ดีกว่าค่ะทุกคน ตัวมันจะติด map นี้เข้ามาเล่นกันหลายคนอยู่นะคะ ไม่ได้มีแค่พี่เล่นคนเดียว น่าจะมีน้องๆ FC ด้วยนะคะ ที่กดเข้ามาเล่นตาม เล่นได้แต่อย่าขัดขวางนะ ฮึบ 3 2 วาร์ปแล้วนะคะแชท ขอประทานภัยโทษด้วยนะคะ ที่มาช้าเอาป่านี้ ฮึบ ตาม step เลยค่ะ หยุดก่อนนะคะ ไฟแดงแล้วนะคะ ต้องหยุดนะคะ ไม่งั้นคุณโกโกวาไม่ให้เข้า มาแล้วค่ะ โอซีคีสมิตาหยุดค่ะ ขยับถือว่าตายนะคะแชท วายถ้าใครขยับเป็นไฟแดงมาแต่กล้าวเดียวพวกแกจะโดนกำจัดตายไกลยากห้าดาว อุ๊ยหยุดก่อนนะคะ เขาหันมาแล้วค่ะ คือมันมีหอคอย Squid Game อีกแบบหนึ่งนะคะ เห็นแล้วมันมันดีก็เลยอยากมาเล่นให้ดูนะ หยุด ก็ มาก็ดีเฮียฉัน เรียบร้อยทันพอดีเลยนะคะ ไป step หอคอยแล้วนะคะ ก็ไม่อะไรเท่าไหร่ก็ง่ายนะคะแชทไม่ยากแต่เป็นกำลังใจกันให้พี่เยอะๆนะคะ ฮึบ อย่าตกลงไปนะคะทุกคนถ้าตกคือเริ่มใหม่ ฮึบ ข้าม step สีขาวดีๆนะคะ ชวาบบล็อกแปดเหลี่ยมนะคะมา ขาวดำเขียวมิ้นท์แดงนะคะ มันคือกุ้งมันคือ Squid Game Tower คือ Squid Game เหมือนกันนั่นแหละค่ะ ไปตาม step ก็ไม่ยากนะคะ ถ้าใครอยากจะเล่นตามพี่เดี๋ยวพี่ลิงก์ชื่อในใต้ล่างคลิปให้เลยนะคะชัด map ชื่อว่า Squid Game Tower นะคะ เป็นภาษาอังกฤษ ดึง ดึง อันนี้มันจะเด้งดึงนะคะ สี่เหลี่ยม วงกลม สามเหลี่ยม สมกับแล้วที่เป็น Squid Game Tower นะคะ ไปพื้นสีดำ เครื่องจะกระตุกนิดนึงนะคะแชท ฮึบ step สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม สามเหลี่ยมวงกลมนะคะ ไป อันนี้ก็ง่ายแล้วนะคะ step สีขาวให้กระโดดแบบนี้นะคะทุกคนฮึบ ชวบ ชวบ นี่คือลูกน้องของโกโกวานะคะแชทคือพี่ก็อยากรู้ว่าจะไปด่านนั้นได้ยังไงนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อันนี้คือกระจกจริงนะคะ ที่มีรูปตัวการ์ตูน แต่ถ้าไม่มีรูปตัวการ์ตูนคือกระจกปลอมนะคะ แชทจำเอาไว้นะคะ ใช่ไหมเจ้าควาย ใช่แล้วล่ะแจนถ้าตายก็ตายด้วยกันถ้ารอดก็ต้องรอดด้วยกันนะ เราต้องไปสู่เส้นชัยให้ได้โอเคไหมโอเค พร้อมไปผจญภัยด่านต่อไปกันยังคะแชทถ้าพร้อมแล้วก็3 2 1มาแล้วนะคะ ตัวตั้งค่า3 step เลยค่ะ ก็ไม่ยากนะคะทุกคน ตรงบันไดง่ายๆนะคะ ไป เนี่ยโล่งแล้วค่ะ คนไปไหนหมดแล้วไม่รู้ ขึ้น นี่กล่องของขวัญนะคะทุกคนตาม step เลย ฮึบ ตัวตั้งค่าไป อุ้ยหัวใจนะคะ หวานเจี๊ยบมีขาว แดงแล้วก็ดำนะคะ ว้ายเกือบตกแล้วนะคะ สูงมากนะคะพี่ไม่กล้ามองลงไปข้างล่างเลยอะแชท พื้นสีดำอย่าเหยียบเส้นสีขาวนะคะทุกคน ฮึบด่านนี้มันโอ้โหอันนี้มันเดินเร็วเกินนะคะ ฮึบโอ้ได้แล้วนะคะฮึบ ชวบได้แล้วเพชรดำนะคะ แล้วก็ เขียวมิ้นแดงนะคะ ออกทับทิมก็ได้ฮึบ จะไปถึงเส้นชัยกันไหมเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะแชท ไป ฮึบ ตาม step เลยนี่ง่ายแล้วนะคะ ไม่ยาก เพียงแต่อย่าโดนสีขาว ไป ว้าประตูนะคะ3 2 1อุ้ย มืดตื้อๆจนตกใจหมดเลยน่าจะยังไม่จบนะคะ มันมีประตูหลายสีให้เราเลือกเลยนะคะทุกคน พี่ขอเลือกประตูส้มประตูส้มไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่อ่ะหรือว่าประตูแดง ใช่แล้วนะคะประตูสีแดงนั่นเองนะคะทุกคน พี่จะไม่ยอมตกไปอีกแน่นอนค่ะแชท สู้ๆปีนยังไง3 2 1ฮึบโอเค เฮ้ยเกือบแล้วเกือบตกล่องแล้วทุกคน อันนี้ยังไงก็ได้นะคะฮึบ โกโกวาโกจิเฮียสมิตา ฮึบไปต่อค่ะ หอคอยนี้ชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ เกมกุ้งแล้วกันนะเดาเอานะคะ ใครคือเจ้าของเกมนี้ ไม่รู้ดิมั่วๆแล้วกันโอ้โหถูกด้วยนะคะ อันนี้อย่าโดนสีแดงค่ะทุกคน ตอนนี้จะว้าประตูไปในมิติใหม่แล้วพร้อมนะเจ้าควายพร้อมแล้วแจน3 2 1ยูฮู ผ่านมาแล้วนะคะประมาณนี้นะคะเขาบอกว่า step นั้นเร็วๆนี้นะคะทุกคนก็ได้ประมาณนี้นะคะจบแล้ว เฮ้ยแค่นี้ก็โอเคแล้ว สรุปก็ยังว้าไปทางนู้นไม่ได้นะคะก็ได้ประมาณนี้ก็เก่งแล้วนะคะทุกคน ขอเหยียบหน่อยดิ ฝั่งนู้นก็เร็วๆนี้นะคะก็โอเคนะคะเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ก็ได้เล่นลองทดลองมาเล่น map Squid Game Tower เป็น Squid Game Tower ภาพแบบใหม่แบบเป็นกุ้งนะคะสำเร็จแล้วนะคะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะใครชอบคลิปสนุกแบบนี้อีกกันบ้าง ถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืม นะคะไม่ว่าจะเป็นเกม Roblox เกม Among Us เกม Super Sus เกม Simito Minecraft Cooking Mama Cookie Run หรือเกมอื่นๆไหนๆก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นคลิปไปเที่ยวหรือคลิปเกมสนุกๆอื่นๆไหนๆก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นคลิป challenge คลิปเกมสนุกอื่นๆไหนๆก็ตามที่พี่ไม่เคยเล่นแล้วน้องๆในแชทนี้อยากใจพี่เล่นนะคะก็สามารถคอมเมนต์กันมาบอกพี่ในใต้ล่างคลิปใน YouTube เจ้าของพี่ได้เลยนะคะและที่สำคัญนะคะอย่าลืม ที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งกดขอจอขอใจเพื่อเป็นกำลังใจกันในช่องของ จ้าจ๋า704 7 Channel กับพี่แจงเรื่องอีกเช่นเคยด้วยนะคะอย่าลืมนะเวลาที่พี่ลงคลิปอะไรคลิปใหม่ๆคลิปหน้าน้องๆมาดูกันจะได้ไม่พลาดนะคะสำหรับคลิปนี้พี่คงต้องขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ เดี๋ยวถ้ามีสควิดเกมอะไรสนุกแบบ map ใน Roblox แบบไหนภาคอื่นอีกจะมาเล่นให้ดูนะคะ โอเคคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปพักหูพักตาก่อนแล้วนะคะ แค่นี้ก็เหนื่อยละ ไปแล้วนะคะ รักทุกคนเด้อ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายท่าที่หนึ่ง ท่าที่สอง ท่าที่สาม ท่าที่สี่ ท่าที่ห้าไปแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เราประจนภัยในโลกของโกโกวาจบสิ้นแล้วใช่ไหมเจ้าควาย เราเบื่อเราจะกลับบ้านกันแล้วใช่ไหม ใช่ โอเคจ้าละละแจนงั้นเราไปกันเถอะ ไปละกลับบ้านละ บ๊ายบาย ปั๊บปุย